Hi Morning นะคะ Get ready with me กันนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะไปงานข้างนอก ไปเดินเล่นงานของเล่นเหมือนเดิม เริ่มจากทาบำรุงก่อน ตัวนี้ดีมาก Bobbi Brown วิตามิน Shooting Serum แล้วก็ต่อด้วยครีมกันแดด ช่วงนี้ชอบใช้มาก Anessa ตอนนี้ใช้ Anessa อยู่แบรนด์เดียว วันนี้แต่งหน้าด้วยความเร่งรีบเหมือนเดิมอีกแล้วนะคะ วันนี้งานของเล่นที่ไปมันจะมีงานจัดอยู่กลางแจ้ง มาไปกันต่อ ใครได้ตาค้ำเหมือนกันแนะนำเลย Corrector ของ Bobbi Brown ดีมาก เปลี่ยนเม็ดสี ปิดพวกจุดด่างดำก่อนที่เราจะลงคอนซีลเลอร์ ใครเป็นเหมือนกันบ้าง เวลาแต่งหน้าชอบอ้าปาก <laughs> เวลาแต่งเกี่ยวกับตาชอบอ้าปากไม่รู้เป็นอะไร แท็บแท็บนะคะ แล้วก็ลงคอนซีลเลอร์ต่อ ไปกันด้วยความไวนะคะ เพราะว่าวันนี้ มีภารกิจคือ คุณแฟนอยากได้ บ๊อบชุดนอน เราต้องได้ เมื่อวานเราได้แค่ น้องโอไซมา ในการขูดบัตรลุ้นนะคะ ใครเป็นสายไปงานพวก Toy Expo เหมือนกันจะรู้กันนะคะ ว่าน้องได้ยากมาก แล้วก็วันนี้ แจนจะไปดู น้องมุราคามิเพิ่ม เพราะว่าอยากได้ หมอนใบใหญ่ เพราะว่าหมอนใบใหญ่หมด เลยรีบทุบใบเล็กมาก่อน ซื้อๆไปก่อน อ่ะ ลืมบอก แก้มนะคะ สายออทอยอย่างเราต้องมี Into You น่ารักมาก เป็นน้องคลายเบบี้ใช้งานได้จริง แต่ว่าก็จะเติมสีเพิ่มอีกนิดนึงของ Bobbi Brown นะคะ เห็นไหมเนาะแต่ถ้าอยู่ปกติ อยู่บ้านปกติ หรือไม่ได้ไปไหนไกลมากก็จะใช้แค่น้อง คายเบบี้เมื่อกี้ แก้มก็จะมีความระเรื่อ ต่อไปงานปาก งานปากวันนี้เบสลงเป็น Bobbi Brown ตัวนี้ รอแห้งอีกนิดนึงเดี๋ยวลง กอสเพิ่มนะคะ จะแต่งขนคิ้วก่อน เดี๋ยวเขียนคิ้วต่อ เติมหน้าก่อน วันนี้ใช้เป็น Chanel จะหมดแล้ว ผู้ใช้จริง ก็โอเคเลยนะ แป้งนาง ใครชอบความสว่างขาว ไม่ดรอป อย่างคลิปก่อนหน้าที่ลงไปก็ แป้งนาง Chanel อยู่ได้ทั้งวัน ไม่ต้องเติม ใครเป็นเหมือนกันบ้าง ยิ่งโตขึ้นยิ่งขี้เกียจเติมหน้า ชอบแต่งทีเดียวแล้ว จบ งานคิ้วต่อ คิ้วก็ Bobbi Brown เหมือนเดิม บี เอ Bobbi Brown แนะนำดีมากนะคะ เครื่องสำอางช่วงนี้หลักๆก็เลยจะเป็น Bobbi Brown ส่วนใหญ่ เพราะว่าไปแต่งหน้าที่เคาน์เตอร์มาแล้วก็ บี เอ ก็เชิญไปทำ Personal Color แล้วก็โดนป้ายยามา ทุกอย่างก็จะเป็น Bobbi Brown แล้วก็ขนคิ้ว มาสคาร่าคิ้ว Bobbi Brown เหมือนกัน สีนี้ สีน้ำตาลอ่อนนิดนึงเพราะว่า เดือนก่อนเพิ่งทำสีผม ใกล้เสร็จแล้ว แล้วก็ปิดจบ กอส Dior สี ศูนย์สองหก สีดีมาก แถบแถบไปนะคะ เพิ่มความมันเงา แล้วก็เบิร์นขอบปากนิดนึง เรียบร้อย เนี่ยลืมลืมคิด ลืม eyeshadow ของ Three นะคะ สีน่ารักมาก ช่วงนี้ก็จะใช้แต่สีชมพู เพราะว่าหลังจากทำ personal color เรารู้ว่าตัวเองถูกกับสีชมพูก็ พยายามปรับการแต่งหน้าเป็นออกชมพูนิดนึง แต่ก็ยังมีความติดส้มอยู่เพราะว่า ชอบสีส้ม หางตานิดนึง โอเค finish look ค่ะ ลืมถ่าย น้ำหอมช่วงนี้ที่ชอบ Coco Chanel ตัวนี้ จะเป็นบางช่วง บางช่วงก็อิน Dior บางช่วงก็อิน Chanel บางช่วงก็อิน Jo Malone แต่ตอนนี้อิน Chanel ใช้อยู่สองตัวนี้ อีกตัวหนึ่งก็ดี ฟุ้งดี นี่ Fit check นะคะ fit check วันนี้จะเป็นแบบ boy ๆนิดนึง ใส่ขายาว ของ จี ยู ดีมาก แล้วก็เสื้อ ดิวที่เรารักนะคะ แค่นี้วันนี้แค่นี้